มีการแสดงออกสำหรับแฟนคลับแล้วก็ตัวผมผมเองเนี่ยท่านก็ฟังผมมานานแล้วฟังแฟนคลับพันธุ์แท้นะครับวันนี้มีสองท่านที่เขา ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ณรงค์หน่อยนะครับท่านเป็น อยากร่วมสนุกกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองในหัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังไม่สองต่อให้ไซซีที่โลกยกย่องเอ้า
ถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังจ้องมองเธอ
งวดนี้ออกเลขสามนะครับ มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ถ้าเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญ
ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น
ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง
ไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไซซีที่โลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์
ก็ อยากจะฝากเพลงรักสาวอวบอันไว้ด้วยนะครับซึ่ง
อ๋ออาจารย์เป็นคนแต่ง
<laughs> ผมเป็นคนเขียนให้พี่สุรชัยนะครับก็ฝากชาวสุพรรณไว้ด้วยนะครับ
<laughs> อาจารย์เป็นอาจารย์สอนหนังสือทางด้านฟิสิกส์นะครับอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
อยู่เซนคาเวียนะครับก็วันนี้อยากได้มาร่วมสนุกด้วยขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ณรงค์ทับทิมอ่อนนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
วันหลังมาอีกนะอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์จะเรียกผมพี่สิ <laughs> จริงๆก็ แล้วดูกันว่าใครแก่กว่ากันนะผมว่าผมมันจะ <laughs> นะฮะผมอ่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องก็ว่างั้นเถิดนะฮะ